ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ความอยากเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับฆราวาสชั้นเลิศหน้า ยี่สิบเก้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ ยี่สิบสาม หน้าที่ สี่ร้อยสิบสาม ข้อที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมที่มีตัณหาเป็นมูลเก้าอย่าง เก้าอย่างอย่างไร เก้าอย่างคือ เพราะอาศัยตัณหาจึงมีการแสวงหา เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมา เพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจ เพราะอาศัยความจับอกจับใจ จึงมีความตระหนี่ เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้น เพราะอาศัยการหวงกั้นจึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น กล่าวคือ การใช้อาวุธไม่มีคม การใช้อาวุธมีคม การทะเลาะ การแข่งแย่ง การวิวาท การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนก ย่อมเกิดขึ้นพร้อม ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลชื่อว่า ธรรมะที่มีตัณหาเป็นมูลเก้าอย่าง